เหมือนเมามากเพราะกลิ่นแอลกอฮอล์มันออกอะพี่ คือกลิ่นตัวเขาแบบออกอะคือหนุ่มแบบเวียนหัวแล้วเพราะว่าคือแบบได้มาด้วยความแบบมันเกินแบบมาได้ขับประมาณร้อยกว่าอ่าถ้าถ้าหนูถ้าหนูเดาๆนะเพราะว่ามันมาแล้วมาแรงมากแล้วก็ด้วยความเปิดไฟสูงด้วยพี่หมวกกันน็อกก็ไม่ได้ใส่
ก่อนชมอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ประมาณว่าเหมือนแบบว่าเขาขับมาด้วยเร็วนะหนูก็คิดว่ามองไม่เห็นเพราะว่าเขาเปิดไฟสูงเขาขับมาปุ๊บเขาขับมาเร็วแล้วเขาก็เฉียดขาหนูไปเลยคือเฉียดขาข้างข้างขวาค่ะแล้วทีนี้เขาก็เหมือนประมาณว่าไปชนกับคนตกปลาคือคนข้างๆแล้วทีนี้ก็เหมือนไปแบบว่าเหมือนแบบหัวเขาไปติดกับตรงตะกร้าแล้วมันเขาก็ไปชนกับฟุตบาทแล้วเขาก็เหมือนประมาณเสียชีวิตเลยค่ะแล้วทีนี้เหมือนประมาณว่าคือเหมือนว่าคนนั้นอะ ติดคือติดกับรถหัวก็เลือดออกฟาดกับพื้น แล้วคือว่าหนูก็คือแบบเจ็บตัวแล้วก็ เรียกรถพยาบาลมา ก็ก็มาตามนั้นนะพี่
แล้วตอนนั้น คนที่เสียชีวิตนี่เสียชีวิตเลยป่ะหรือว่า
คือคือเขา ซี พี อาร์ ค่ะคือแบบเขาช่วยกันอย่างนี้เขาช่วยกันคือปั๊มหัวใจอะพี่คือช่วยกันแบบปั๊ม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 คือเขาก็แบบเรียกสติเขาคือเอายาดมเอายาดมของหนูให้เขาแล้วก็แบบไม่ไม่คือเขาไม่ไม่ได้สติเลยอะค่ะ ตอนนั้น
อืมก็คือไม่รู้สึกตัวเลยตั้งแต่ชนเสร็จ
ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วแต่ว่าหนูอะยังเจ็บคือเจ็บมากคือหนูนั่งลงไปกับพื้นเลยอะพี่
แล้วแล้วคนขับที่ชนเนี่ยอาการเป็นยังไงตอนนั้น
คือเหมือนเมาหน้าเหมือนเมามากเพราะกลิ่นแอลกอฮอล์มันออกอะพี่คือกลิ่นตัวเขาแบบออกอะคือหนุ่มแบบเวียนหัวแล้วเพราะว่าคือแบบได้มาด้วยความแบบมันเกินแบบมาได้ขับประมาณร้อยกว่าอ่าถ้าถ้าหนูถ้าหนูเดาๆนะเพราะว่ามันมาแล้วมาแรงมากแล้วก็ด้วยความเปิดไฟสูงด้วยพี่หมวกกันน็อกก็ไม่ได้ใส่
เหินมาเลยไหมขึ้นขึ้นสะพานแล้วเหินมาเลยไหมหรือว่า
เนี่ยค่ะ เหินมาเลยค่ะคือแบบพุ่งพุ่งไปเลยอะพี่คือพุ่งไปเลยอะพุ่งแล้วก็แบบลอยเลยอะพี่เออคนตกปลาก็ตายเลยก็คือเขาติดไปกับตะกร้าเงี้ยค่ะ
อืม ตอนนั้นเราอยู่ตรงไหนอะ
เออคือตอนนั้นหมายถึงตอนโดนชนป่ะพี่
เราเราเราเออก่อนก่อนรถชนเรานั่งอยู่ตรงไหนที่เราเห็นเหตุการณ์เนี่ย
คือหนูนั่งอยู่ข้างหลังค่ะหนูนั่งคนที่สามคือเพื่อนนั่งกลางเขาคนขับก็นั่งนี้ออกมาด้วยความเบามากเลยพี่เพราะว่าช่วงหัวโค้งก็เปิดไฟเลี้ยวความปกติคือไม่ได้อะไรคิดอะไรมากเพราะว่าไปเรื่อยๆเพราะว่าเอออัดสามกันมารถมันไม่ค่อยดีก็เลยแบบไปเรื่อยๆเพราะกลับบ้านเพราะว่าขอขอกลับบ้าน
อ๋อ อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตรงเราของเราได้บาดเจ็บตรงไหนบ้างเนี่ย
คือเจ็บตรงข้อเท้าแล้วก็มาปวดตรงหัวเข่าค่ะคือปวดมากๆเลยพี่
อืมยังก็เลยยังเดินไม่ได้เนาะ
ค่ะก็ก็คือเดินเดินได้แต่ว่าแบบปวดปวดอะคือรองเท้าด้วยน้ำหนักมันก็ยังปวดอยู่ค่ะ
อืมแล้วเพื่อนที่เหลือก็คือไม่มีใครเป็นไรใช่ไหม
เพื่อนไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าหนูยังปวดปวดก็คือไม่มีบาดแผลไม่มีอะไรแน่นอน
โอ
ทางทางนั้นจะไปดู
อย่างนี้ใช่ไหมอ่า
ครับผม
อ่าแล้วไงต่อ
ทีนั้นรถมอเตอร์ไซค์วิ่งขึ้นมาอย่างนี้เลยเกาะเอาเลยครับ
มอมอไซค์มันจะทางไหนเห็นไหม
ทางนู้นครับทางนี้
ออกมาจากทางนู้นนะอ๋อ
ครับผม
แล้วแกนั่งทำอะไรอยู่
ตกกุ้งครับ
อ๋อตกกุ้งใช่ปะ
ครับผม
แล้วมอไซค์วิ่งไหน
วิ่งวิ่งขึ้นมาเจอเลยเอาเลยครับ
เจอเลย
เกาะเอาไว้เนี้ยเกาะไปอย่างนี้เลยครับ
อ๋อ
กุ้งกลางคุณพ่อกลางนะมองเราพ่อกลางนะ
พี่นั่งพี่นั่งยังไงนะ
ฮะ
นั่งยังไงนั่งท่าเนี้ย
ครับผม
อ่าแล้วยังไง
แล้วแกแกแกกำลังก็เอาเป็ดอะไรปุ๊บทีเดียวอ่ะ
อืม มาเร็วเลยใช่ไหม
ครับผม
เขามากี่คนอะ
คนเดียวครับ
แล้วคนที่โดนเนี่ยโดนกี่คน
คนเดียวครับ
คนเดียวเลย
ครับ
อืม
ผู้หญิงไงโดนโดนเฉี่ยวจากนู่นมาแล้วครับ
อืม
ผู้หญิงอ่ะ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆนะครับ